เดชาเนี่ยเมื่อวานนี้ออกมาให้สัมภาษณ์ใช่ไหมฮะอ่าแล้วก็บอกว่าแหมกรรมการมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้สามคนเนี่ย
ค่ะ
บังเอิญเหลือเกินหนึ่งในสามเนี่ยเป็นเพื่อนกับทนายเดชา
อืม
อ่าแล้วก็ถามเพื่อนไปว่าเออที่มูลนิธิเนี่ย ทำงานกันแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะ
เพื่อนบอกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่ว่าอ่ารู้แค่ว่าถึงเวลาเขาก็ให้เบิกเงินสดไปให้
อ้าว อุ๊ย
แต่อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคุณกันแล้วก็ทางมูลนิธิก่อนนะ
เพราะว่าเขาก็ชี้แจงแล้วว่าไม่เคยมีการเบิกเงินสดเลย
อ่าทั้งคุณกันแล้วก็ประธานอีฟเนี่ยยืนยันว่ามูลนิธิเนี่ยเบิกจ่ายถูกต้อง
โอนเท่านั้น เพราะมีหลักฐาน
ไม่เคยถอนเงินสดไม่เคยอะไรทั้งสิ้น
อืม
นี่ทนายเดชาดูไลฟ์แบบตาไม่กระพริบนะฮะ
ค่ะ
อ่าผ่านทางนี่แหละเพจ นี่ไทยรัฐสดเนี่ยฮะสดไทยรัฐนี่เห็นไหมอ่าวันนี้เขาแถลงข่าวยาวนานด้วยนะ
นานมากค่ะ
อ่าทนายเดชาตาไม่กระพริบเลยเหรอนี่
<chuckles> กระพริบบ้างแหละ
ก็หลังจากจบการแถลงข่าวของคุณกันจอมพลังแล้วก็มูลที่กันจอมพลังช่วยสู้นะครับ ทนายเดชาให้สัมภาษณ์นะฮะ อันนี้ที่ทนายเดชาบอกนะบอกหลังจากฟังคุณกันจอมพลัง ที่บอกว่าเป็นเพียงผู้ร่วมก่อตั้ง ไม่ได้ใส่ชื่อในเอกสาร เพราะในมุมคุณกันเนี่ยมองว่าเดี๋ยวจะหาว่าไม่โปร่งใส เรื่องนี้ทนายเดชาบอกว่าส่วนตัวฟังแล้ว มองว่าฟังไม่ขึ้น
อืม
เพราะหากมีเจตนาที่ดีจริงเนี่ยควรบอกต่อสาธารณะตั้งแต่แรกไม่ใช่ปกปิดเอาไว้ แล้วค่อยมารู้กันตอนหลังถึงมาชี้แจง ส่วนที่ประธานอีฟ ที่ผ่านมาเองก็ไม่เคยแสดงตัวในฐานะประธานมูลนิธิเลย เหมือนเป็นการปกปิดที่ชัดเจนสะท้อนให้เห็นถึงความไม่เป็นระบบแล้วก็ขาดความชัดเจนในโครงสร้างของมูลนิธิ กรณีบอสณวัฒน์ขอคืนเงินบริจาค เรื่องนี้ทนายเดชาบอกว่าวันนี้มีคนในวงการบันเทิงแล้วก็สื่อเนี่ยนะฮะ ไม่รวมจากคนในแวดวงอื่นๆเนี่ย โทรมาปรึกษาเรื่องการขอคืนเงิน จากมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เช่นกัน ทนายเดชาบอกคนในวงการบันเทิงแล้วก็สื่อเนี่ยวันนี้ มีห้าคนแล้ว
ค่ะ
พอสอบถามไปยังประธานอีฟ ที่บอสณวัฒน์ถามก็ไม่สามารถตอบได้อย่างชัดเจน ซึ่งแบบนี้เนี่ยผู้บริจาคสามารถใช้สิทธิ์แจ้งความร้องทุกข์ได้ตามกฎหมาย ทนายเดชาบอก แล้วถ้าที่ ตัวทนายเดชาพูดไปเนี่ยนะอย่างเช่นเรื่อง การถอนเงินสดอะไรพวกนี้เนี่ย ทนายเดชาบอกถ้าคิดว่าไม่เป็นความจริงเนี่ย ขอให้ไปแจ้งความได้เลย พร้อมจะขึ้นศาลอยู่แล้วดีด้วยซ้ำจะได้เอาความจริงมาเปิดเผยกัน
ถ้าโปร่งใสก็ต้องบอกด้วยว่าใครเป็นประธาน นะอันนี้อันนี้ก็ข้อแรกนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็จะกลับมาเป็นประธาน นะครับเพื่อความโปร่งใสเอ๊ะผมก็เลยงงนะ จากเดิมเนี่ยให้ลูกน้องออกหน้าเป็นประธานบอกว่าโปร่งใส นะครับงานนี้บอกจะกลับไปเพื่อความโปร่งใสมันผมดูแล้วมันมันขัดกันนี่ข้อแรกอันนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าเป็นการปกปิดชัดเจน ไม่ต้องการให้รู้ว่าคุณอีฟเนี่ยเป็น ประธานมูลนิธิ อันนี้ถือว่าปกปิด นะครับประเด็นที่น่าสนใจอีกเรื่องก็กรณีคุณณวัฒน์ทวงเงินคืนเนี่ยเพราะความเข้าใจผิดเนี่ยก็ถือว่ามีความผิดเกิดขึ้นแล้ว นะครับพอหลังจากนี้ไปก็ขึ้นอยู่กับว่า จะมีคนไปกล่าวโทษหรือไม่ตะกี้ก็มีคนดังๆ สามสี่ คนนะ ดังมากๆเลย ก็โทรมาหาผมถ้าไม่คืนก็ไปแจ้งความนะครับสำหรับผู้ที่รับความเสียหายนะก็แจ้งความได้เลยนะครับก็สรุปแล้วเจ้าของที่แท้จริงมูลนิธิก็คือกันจอมพลังนี่เคลียร์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเดี๋ยวเขาบอกเขาจะเข้าไปเปลี่ยนแล้วแล้วก็เอาเข้าไปอ่าอะไรเปลี่ยนเนี้ย เปลี่ยนแล้วตัวเข้าไปทำเองนะถ้าเกิดเขาไม่ใช่เจ้าของก็จะทำได้ไหมล่ะส่วนคุณกันจะฟ้องร้องอะไรผมหมิ่นประมาทเชิญเลยนะครับรออยู่ นะครับยินดีเลยผมจะได้แบบ ยินดีเลย นะครับ
คือเราเราก็พร้อมรับผิดชอบในคำพูดของ
โอ้ยรับผิดชอบอยู่แล้วห่วงแต่เขาจะรับผิดชอบคืนเงินให้กับคนที่บริจาคเงินอย่างไรแค่นั้นแหละนะครับส่วนผมผมรับผิดชอบอยู่แล้วอ่านะครับยินดีนะฮะ
ทนายเดชายังเสนอให้หน่วยงานของรัฐเข้ามาตรวจสอบเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็เส้นทางการเงินของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้นะครับ โดยบอกว่าเนื่องจากอาจมีความผิดตามหลักกฎหมายอยู่หลายมาตรา เช่นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนพรบคอมพิวเตอร์และอาจเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินด้วย
อืม
พร้อมกับย้ำว่าวันนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการตรวจสอบเท่านั้น แล้วก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนำเอกสารทางการเงินทั้งหมด ของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เนี่ยมาเปิดเผยเพื่อความเพื่อสร้างความเชื่อมั่น และคืนความโปร่งใสให้กับสังคม
อันนี้มันแค่เริ่มต้นนะไม่ใช่แถลงแล้วจบนะตอนนี้มันมีคนขอเงินคืนเนี่ย นะคุณณวัฒน์เนี่ยขอเงินคืนแล้ว นะเขาบอกเขาเข้าใจผิดเขานั้นเขาก็สามารถเริ่มกระบวนการก็คือไปแจ้งความ นะฉ้อโกงประชาชนพรบคอม กฎหมายมูลนิธิอะไรได้ได้หมดครับเดี๋ยวก็จะมีคนเขาตรวจสอบไม่ต้องห่วงหรอกนะมีคนดูแลอยู่แล้วยิ่งถ้าเราโปร่งใสไม่ต้องกลัว
อ่ะ เอ๊ะวันก่อนใครถามเรื่องรถของคุณกันจอมพลังนะ
อืม
เรื่องรถสีแดงๆใช่ไหม
ทนายเดชานี่แหละ ทนายเดชา
ทนายเดชาเนาะ เออ เขาบอกว่าเขาก็มีการชี้แจงแล้วเหมือนกันนะ เรื่องของรถนะคะ
ครับ
ทีนี้อยากจะไปดูเรื่องของที่ตั้งมูลนิธิกันหน่อย ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ก็มีคนออกมา รู้สึกจะเป็นสื่อใช่ไหมคะ ที่ออกไปเปิดว่า อุ๊ย ปรากฏว่าที่ตั้งมูลนิธิกันจอมพลังเนี่ย อยู่ที่ซอยสุขุมวิทหกสิบสาม อุ๊ย เป็นห้องเล็กๆเองอะ
อืม
แล้วก็แค่มีป้ายตั้งเอาไว้อะ
ครับ
ทีมข่าวเราก็เลยลองลงพื้นที่ไปสำรวจดูด้วยเหมือนกันนะคะ คือลักษณะเนี่ยมันก็จะเป็นสำนักงานอยู่ในอาคารให้เช่าด้านหน้าอาคารติดป้ายให้เช่าด้วย ถามเจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์ถามว่าเออกันจอมพลังมาเช่าเปิดมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้หรือเปล่าก็บอกอ๋อใช่มีจริงแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นออฟฟิศสำหรับรับเอกสารและจดหมายเพราะงั้นห้องมูลนิธิเนี่ยมันก็เลยเป็นห้องขนาดเล็ก สองเมตรเอง
อืม
ข้างในก็มีแค่โต๊ะกับเก้าอี้อย่างละหนึ่งตัวปลั๊กไฟหนึ่งเต้าแล้วก็ป้ายชื่อมูลนิธินี่แหละ
ครับ อืม
ปกติคุณกันเขาไม่ได้เข้ามาที่สำนักงานหรอกเพราะว่าอุ้ยนู่นเขาติดภารกิจอยู่ภาคสนามตลอดแต่ถ้าจำกันได้ หลายหลายคนรวมถึงสื่อก็น่าจะได้เห็นแล้วว่าเขาจะมีโกดังอีกที่หนึ่งสำหรับประชุมงานและเก็บของซึ่งคุณกันก็เคยพูดถึงประเด็นนี้แล้วเหมือนกัน
อืม
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไม่เคยเห็นคุณกันมาที่สำนักงานนี้เลยนะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เนี่ยเช่าอาคารนี้อยู่แล้วก็ไม่เคยนัดนักข่าวมาทำข่าวที่นี่ด้วย ซึ่งสำนักงานนี้ถ้ามีการติดต่อเข้ามาตามสำนักงานมูลนิธิต่างๆที่เช่าอยู่ก็จะต้องได้รับอนุญาตเข้าพื้นที่จากเจ้าของตึกก่อน บุคคลภายนอกเนี่ยเข้าไม่ได้ ทีนี้เราลองไปดูที่ที่คุณกังบอกว่าอ๋อก็ตรงนี้มันเอาไว้รับเอกสารส่วนที่ที่เป็นเหมือนกับที่หลักในการประชุมในการเก็บของเก็บของเนี่ยมันเป็นโกดัง
ครับ อา
ผมก็ยังเคยพาสื่อไปดูเลย
ครับ
ก็จะเป็นโกดังอยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะตรงแถวแถวท่าเรือสุพนาวาเป็นโกดังขนาด เจ็ดร้อยยี่สิบตารางเมตรค่ะมูลนิธิเนี่ยจ่ายค่าเช่าเดือนละ แปดหมื่น บาทนะคะ วันนี้คุณกันก็เลยพาทีมข่าวก็คือมะเหมี่ยวสุชาดาไปสำรวจโกดังเลยอธิบายให้ฟังว่าสำนักงานที่สุขุมวิทเนี่ยเป็นสำนักงานที่เปิดขึ้นในตอนแรกเพื่อรับเอกสารเอาจริงๆตอนผมเปิดอ่ะผมก็ไม่คิดหรอกว่ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้มันจะเติบโตขยับขยายมาขนาดนี้
อืม
พอมันเริ่มเติบโตเนี่ยผมก็เลยขยายพื้นที่มาเช่าโกดังจะได้เอาไว้เก็บของและอุปกรณ์ ของที่อยู่ในโกดังตอนนี้เนี่ยก็จะมีเรือยนต์สามลำเจ็ตสกีหนึ่งลำเรือลากประมาณ ห้าถึงหก ลำรถหกล้อหนึ่งคันรถกระบะหกคันเครื่องตัดถ่างสามเครื่องอุปกรณ์ดับเพลิงมีแอร์ตั้งสามสิบตัวและอุปกรณ์ต่างๆในการช่วยเหลือแล้วก็มีห้องประชุมอยู่ในโกดังด้วยซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยซื้อมาในนามมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้สำหรับช่วยเหลือในภารกิจต่างๆ
อ่ะก็ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็ จะมีเรือ นะก็นี่เรือเนี่ยจริงๆได้ใช้งานจริงด้วยนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งถามว่าทำไมได้ใช้งานจริงเพราะตรงนี้ใกล้กับท่าน้ำ ภารกิจเก็บร่าง นะภารกิจช่วยคนทางน้ำอื่นๆเราทำหมดเลยนะงานยากๆที่ทุกคนเห็นเจ็ตสกีเข้ามาหัวที่หัวผมอะ เราทำหมดนะ อ่าด้านหลังนี้เป็นรถ รถเอาไว้ใช้ทำอะไร ขนของขนยาง ขนอะไรที่มันเป็นของเยอะๆแยะๆที่เข้าไปเนี่ยชายแดนเนี่ยมีประโยชน์มากใช้ไปไม่รู้กี่รอบอันนี้เป็นเครื่องเครื่องตัดตอนที่ตึกถล่มจำได้ไหม เนี่ยเครื่องตัดทางพวกนี้ ยังใช้อยู่นะพวกนี้ภารกิจมีคนติดอยู่ในบ้านรถรถชนรถคว่ำก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับดับเพลิงเราก็มีทำนะเครื่องหามหามเรามีขนขึ้นรถไปดับเพลิงด้วย ทำทุกอย่างเหมือนมูลนิธิที่เขาทำอ่ะแต่เงินที่มูลนิธิ ใช้ขับเคลื่อนตั้งแต่วันที่เปิดจนวันนี้ร้อยสิบกว่าล้าน ร้อยสิบเจ็ดหรือไงเนี่ย นะครับคือถ้าทุกคนบอกว่าโอ้ยสนับสนุนมาแล้วเงินใช้จริงเปล่าทุกคนเห็นเลย ทุกคนเห็นเลยว่าเราทำจริงของจริงถ้าเราเอามาแล้วเราไม่ใช้ มันก็ว่าไปอย่าง แล้วทุกวันนี้ลิสต์รายการครับที่เราทำ ยังคาอยู่ยังมีเก้าสิบกว่าเก้าสิบกว่าล้านน่ะ ที่รอจ่ายนะ ยังไม่รวมสร้างมูลนิธินะ
อ่ะคุณกันก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่าที่ผ่านมามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เนี่ยหลักๆจะเป็นภารกิจลงหน้างานเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยมีใครอยู่ประจำสำนักงานและโกดังหรอกส่วนประธานและกรรมการเนี่ยไม่มีเงินเดือนนะเพราะแต่ละคนเขามีธุรกิจอยู่แล้วและงานที่มาทำอันนี้เนี่ยมันคืองานจิตอาสา พนักงานเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีเงินเดือนให้แต่อันนี้มันเป็นรายละเอียดภายในมูลนิธิ คุณกันบอกว่าเคยตั้งเป้าหมายในอนาคตเอาไว้ว่าอยากจะมีมูลนิธิที่คนสามารถเดินเข้ามาขอความช่วยเหลือได้
เราเพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มเราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะดีหรือมันไม่ดี นะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ขลุกตัวกันอยู่ที่นี่นะทั้งสองแห่งแหละ เพราะพวกเราอ่ะเป็นสายลงพื้นที่เป็นสายแบบว่าปฏิบัติการน่ะ ทำงานแบบลงหน้างานเราจะเป็นสายพวกนี้ นะครับก็ทุกภัยพิบัติแหละ นะถ้าเกิดเรื่องทีมก็จะไปแม้กระทั่งน้ำท่วมในจังหวัดต่างๆตอนที่เกิดเหตุริมชายแดนเนี่ย ทีมเราก็ยังลงไปช่วยคนมาเยอะมากเลยนะ หลายครั้งไปหลายจังหวัดด้วยแต่มันไม่ได้เป็นข่าว แค่นั้นเองนะมีโครงการที่จะสร้างมูลนิธิ จะสร้างเป็นมูลนิธิที่ วันหนึ่งในใจนะอยากแบบว่าสักวันหนึ่งเป็นจุดที่ใครเขาก็เดินมาขอความช่วยเหลือเราได้เราเล็กอะ เรายังหนู <laughs> คนว่าแบบเรารูหนูอะไรเงี้ยแต่มันคือจุดเริ่มต้นน่ะทุกคนแล้วถ้าถ้าถ้าสมมตินะผมจะถามงี้ถ้าสมมติลองคิดกลับกันถ้าผมบอกว่ามีทุนจากท่านธรรมนัสคุณธรรมนัสมาผมไม่ไปอยู่ออฟฟิศเล็กๆทำไมอ่ะ
อ่ะหลังให้สัมภาษณ์เสร็จวันนี้ครอบครัวมาให้กำลังใจถึงโกดังเลยนะโกดังเลยนะคะทั้งคุณหมิวภรรยาแล้วก็ลูกสาวด้วยค่ะ
ครับ อืม
เห็นปะนี่คือผลของการที่เราไม่ค่อยเจอ
เป็นไงคะ
หาปลา หาปลาไหมครับ
วันนี้เขาบอกเขาจะมาหาป๊าป๊าเองเลย
มา
ยังงอนอยู่ ต้องทำคะแนนนะพี่กันนะ
ใช่ลูกหน้าเหมือนผมไม่รู้เหมือนเป็นคนคนเดียวกันแต่ลูกบอกว่าตัวเองหน้าเหมือนมาม่า เนี่ยความไม่ได้เจอนานเนี่ยไหม
อืมโอเค งอนละหนึ่ง
นี่ค่ะก็ถือว่าเป็นกำลังใจจากครอบครัวก็จริงๆนะกำลังใจจากคนในบ้านจากครอบครัวก็น่าจะเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคุณกันตอนนี้เลย
ครับ ครับ
อ่ะ ถัดจากคุณกันวันนี้หนึ่งตัวละครใหม่ที่คนก็ให้ความสนใจ ก็คือประธานมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้คุณอีฟ
ประธานอีฟ
คุณอีฟกาญจนาสถาวรใช่ไหมคะ
อืม
กลายเป็นคนที่อ่ะแน่นอนสังคมก็ สนใจใคร่รู้ว่าเขาเป็นใคร
ครับ
มายังไงทำอะไรแบบไหนถึงได้มานั่งตำแหน่งประธาน